รองตุ๊กครูอ๋อย
บรรยากาศตอนเช้านะครับ ตอนเช้า อากาศก็หนาวหนาวรอบบ้านของเรานะครับ ในบ้านของเราก็มี ไม่ใช่บ้านของเราสิ บ้านเช่า บ้านของท่าน ผอ. ชาญชัยนะครับ มีการวางแผนปลูกต้นไม้ ต้นผักหวานนะครับ ข่า ต้นผักหวาน แล้วก็มีบ่อเลี้ยงปลา ซึ่งมีอยู่สองบ่อนะครับ บ่อข้างหน้าและบ่อข้างหลัง ซึ่งมีปลาจำนวนมากนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสะดุ้งที่ปักไว้ แล้วก็จะมีไก่นะครับ มีเลี้ยงไก่ของเราด้วยนะครับ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นนะครับ ขึ้นมาได้สูงแล้วนะครับ ท้องฟ้าบรรยากาศข้างบนนะครับ